ยิ้มอยู่นะสาวแตงอ่อนก็ได้ ดีใจบ่ เห็นท่านหมอเพิ่นอาการดีขึ้นนี่
ดีใจ
ดีใจเจ้าก็ได้เนาะ อ๋อโตโห มาเยี่ยมเรื่อยอยู่แล้วว่าเจ้าก็ได้
มาอยู่
อันนี้คนเป็นห่วงกันก็มาเยี่ยมกันนั่นแหละ อาการท่านหมอก็ดีขึ้นเลยเด้
แม่น
เนาะพี่น้องเอ้ย เรื่องเฮือนชานกับอันนั้นแหละเนาะสมมุติว่า เราว่าถ้าสิเอาเมียก็ย้านเป็นคือเก่าแล้วว่ะ
แม่น
ย้านเป็นวาดเก่าอะนะ
โดย
เออถ้าคบกับอันสาวแตงอ่อนนี่สิบ่เป็นวาดเก่าบ่แล้ววะ เจ้าสิเฮ็ดคือเมียเราบ่
บ่แล้ว
เห็นแล้วก็สิให้นำท่านหมอเด้พี่น้องเอ้ยเห็นเราเล่าสู่ฟังก็ได้ โศกเศร้านำเรา เราเลยบั่นโศก บาดนี้พี่น้องเอ้ย อย่าให้ข่อยสิให้นำได้นี่ <laughs> ท่านหมอเอ้ย ข่อยแฮ่งคนน้ำตาตื้นอยู่แล้วข่อยก็ได้ เห็นเจ้าให้แล้วข่อยสิให้ตามเด้ เกือบผู้ใดนี่แท้ท่านหมอคือเกือบผู้หญิงอันนี่
เกิบเขามาป้านะนี่เขามาเบิ่งมื้อนั้นแหละเขาป้ามันขาดเขาป้า
มาเกิบให้เลย
ป้าเกิดมันเลยบ่มีเกิดมาเขาป้าแล้วมันคนกิ่ง
โต
เฮ็ดไป
โอ้นี่ได้ขู่มัน เนาะ ขนาด
บ่ได้แม่นคู่
เฮ็ดอันนั้นเลยปาเกิบให้ท่านหมอดูว่า คิดว่าท่านหมอบ่มีแต่ปาฮอดเกิบให้บ่
ป้าเกิดให้ว่านี่เจ้าบ่าวนั่นเอามาให้ซื้อให้เกิบนี่ตัวนี้ เฮ็ดอะไร
หืม
จักสิไปไหนจักสิเฮ็ดอะไรวะ อยู่ไปแบบนี้ ลังอายมันหมู่
อยู่ไปแบบนี้น่าอายมันหมู่
ลังอายมันบ้านมันเมือง
เอ้าพี่น้องเอ้ย สิตำเลยเด้บาด หมู่คู่ก็บ่ปากบ่เว้านำซับ เอาไปเอามาโลดซ้ำโตนี่ เป็นคน โลโลเลเลฮู้จนบ่สน พิลึกพิลั่นดอกอิหยังก็ได้ บ่เห็นใจกันเนาะท่านบ่ โต พอเห็นใจกันบ้างดอกคนคือกัน เฮาโลดแปลกกับหมู่ได้ใดเด้เนาะท่านหมอเนาะ โตพี่น้อง เอ้าอย่าให้ท่านหมอ มันต่ำบ่ ต่ำใจจุกเลยบ่ โต จุกแล้วพี่น้อง
บ่มีบทเพิ่งบ่มีบทอิงเลยนะ
พี่น้องกับปลากระถิ่มเลย บ่มีบนเพิงบนอิง เว้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมาแล้วมันจุกมันต่ำบ่มันแบบ อันนั้นนี่บ่ท่านหมอ
มามัน
มันมาโลด
คิดมันละป๊าดมันครบปัดในโลกนี่
อ๋อ
เงยหน้าใช้ไผบ่ได้ ละอายคน
อืม เราต้อง รู้จักแหละท่านหมอ ว่ามันหนักตัวใดมันเบาตัวใดเราควรปล่อยวางแล้วเราก็ปล่อยวางเดะ แบบนี้นะ เรื่องเมียนี่เขาบ่สนแล้วเจ้าก็ปล่อยวางไปบ่ต้องคิดโฟกัส โฟกัสแต่เรื่องปัจจุบัน มีแต่ตั้งหน้าตั้งตาต่อแล้ว เรามีสองมือสองเท้าสองหูสองตาเราก็สู้ไปคือหมู่ มันก็ ส่ำนี้แหละท่านหมอเอ้ย ขนาดคนตาบอดเพิ่นก็ยังสู้เดะ เราก็ต้องสู้แหละ บ่ให้เดะท่านหมอเอ้ย แต่ว่าต่ำเนี่ยอยากให้มีแต่ละอายหมู่เนาะท่านหมอ จักความเว้าพี่น้องเอ้ย ท่านหมอก็บ่จักความเฮ็ด ขนาด อันนั้นก็ยัง อันนะพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็สิให้นำท่านหมอเด้พี่น้องเอ้ยเห็นเราเล่าสู่ฟังก็ได้ โศกเศร้านำเลา เราเลยบั่นโศก บาดนี้พี่น้องเอ้ย อย่าให้ข้อยสิให้นำเด้นี่ <laughs> ท่านหมอเอ้ย ข้อยแฮ่งคนน้ำตาตื้นอยู่แล้วข้อยก็ได้ เห็นเจ้าให้แล้วข้อยสิให้ตามเด้ เกิบผู้ใดนี่แท้ท่านหมอคือเกิบผู้หญิงอันนี้
เกิบเขามาป้านั่นนี่เขามาเบิ่งมื้อนั้นแหละเขาป้ามันขาดเขาป้า
ฮะ มาเกิบให้เลย
ป้าเกิบมันเลยบ่มีเกิบมาเขาป้าแล้วมันคนกิ่ง
โต
เฮ้ยไป
โอ้นี่ได้ขู่มัน เนาะ ขนาด
บ่ได้แม่นคู่
เฮ็ดอันนั้นเลยปาเกิบให้ท่านหมอดูว่า คิดว่าท่านหมอบ่มีแต่ปาฮอดเกิบให้บ่
ป้าเกิบให้ว่านี่เจ้าบ่าวนั่นเอามาให้ซื้อให้เกิบนี่ตัวนี้
เกิบตัวนี้บ่
ตัวนี้กับขนมแน่กับนมแน่เรามาให้
บ่าวหยัง
เราลี่บ่
เบาหลีบ่
บ้าน
กับ ขนมนมเนยแหละเนาะ ซื้อมาปลอบใจแหล้วท่านหมอเอ้ย สู้ๆแหละ มันคนตกทุกข์ได้ยากมันก็ต้องปลอบใจกัน แนวนั้นได้ท่านหมอเอ้ย ไผก็ได้ ไผบ่ได้อยากมันเป็นได้เนาะไผก็ได้เนาะ ก็คือจะเว้าแหละไผเป็นจึงเห็น
อืม
ไผพบจึงพ้อ ไผพบจึงเห็นไผเป็นจึงพ้อมันคิดบ่ออกบ่เข้า
บ่จักทางไปทางอยู่บ่จักทางไปทางมานี่
บ่จักทางไปทางมา
บ่จักมัน
บ่จักทางไปทางอยู่
บ่จักทางไปทางอยู่
มึนตึบมืดอื้อ
มืดอื้อเลยบ่จักทางไป
เอาแล้
อายหมู่
วสิไปทางใดเดียวเห็นหมู่ก็อายหมู่แหละ
อายหมู่บัดนี้เราเป็นคนบ่คือหมู่
หมู่เว้าหันหน้าใส่กันชุบชิบชุบชิบชุบชิบบ่
หมู่เขาเพิ่นแอ่นกันเราบัดบ่มีไผมาแอ่นไผลมบ่มีไผเว้านำบัด
เออ หมู่มันลมมันแอ่นนำกัน
มาอยู่แจหัวแบบนี้แฮ่งเล็กแล้วมีไผมาใกล้
แฮงได้อยู่แต่แจหัวบาดนี้เอาไปเอามา
อยู่ในนี้
เออ ผู้ใดเฮ็ดตูบให้นี่
แต่พอ
ยาพ่อ
แต่อย่างเพิ่นซื้ออย่างละแผ่น
อาเนี่ยพ่อเพิ่นก็เป็นห่วงจน
อันนั้นแผ่นหนึ่ง
อันนี้มาเฮ็ดให้มาพบมาญาติ ไปอยู่วัดเลยเป็นได
ไปวัดก็ย้านชาวบ้านเว้า
บวชเลยเจ้า
บ่บ่ได้บวช
บ่บวชบ่
บ่
ไปเฮ็ดเวียกเป็น อันนั้นอยู่วัดเลย เป็นจั่งใด
เออบ่ได้แล้วแฮ่งอายหมู่บัดนี้
แฮ่งอายหมู่
แฮ่งอายหมู่อยู่
ให้ลงอยู่วัดแฮ่งอาย
อายอยู่อายอยู่ก็จำเป็นแล้ว
ฮะ
ก็ลงไปกินข้าวนำเพิ่นนั่นล่ะเถอะ กินข้าวเพิ่นก็ไป
เพิ่นบ่ได้คนบ่ได้ท้วงบ่
คนก็บ่ได้แอ่นเดะ บ่ได้ไปแอ่นไปถามเดะ
อืม อืม ไปแอ่นไปถามมีแต่ยาพ่อแหละเพิ่นดีนำเนาะ
ดีแม้จะพอดีเพิ่น
อืม เบิดเบิดบ้านนี่มีแต่เพิ่นเว้านำหรือว่าเพิ่นช่วยเนาะ
เพิ่นซอยส่ำนี้แหล้วเพิ่นเอาเฮาข้อยก็บ่มีเพิ่น
โอ้เพิ่นช่วยแหล้วเพิ่นเป็นพระเนาะเพิ่นช่วยอยู่แล้วเพิ่นอันนี้อยู่แล้วเพิ่นใจดีใจบุญ
เพิ่นสิเอาเพิ่นสิ ใจบุญเพิ่น
อืม
เพิ่นว่าย้านข้อยเป็นวัดเจ้าเพิ่นว่ามันส่องบ่เห็นอนาคต
แม่นแหล้วท่านหมอ
ส่องบ่เห็นเด้อนาคตของคน
อนาคตของคนจักมันสิเป็นแนวใด
มันสิเป็นจั่งใด แต่ข้อยก็บ่คิดว่าสิเป็นว่านี้
บั้นปลายของชีวิตเนาะท่านหมอเนาะ
บั้นปลายชีวิตเป็นไปว่านี้
อืม
จักสิว่าใดแหละ มันเบิ่งแล้วเบิ่งเพิ่นอะไรก็บ่มีอะไรก็บ่มีอะไรก็บ่มี
อืม
หยังก็บ่มีบัดนี้
อันใดก็บ่มีอันใดก็บ่มี
อะไรก็บ่มีหยังบัดนี้อายหมู่อายบ้านอายเมืองหมู่ในหนึ่งเฮาในหนึ่ง
อืม อา เดี๋ยวมันอยากอายบัด
อายหมู่
ช่วยกันไปเนาะท่านหมอเนาะ สู้เด้อเจ้าก็ได้เด้อ ไผก็บ่ได้อยากพบอยากพ้อดอกแบบนี้เนาะท่านหมอ
เออ บ่ตะกี้บ่ได้คิดว่าสิพบว่าบ่ได้คิดว่าสิเป็นวันนี้
ตอนอยู่นำเมียนะ
บ่แต่ผมบ่ทันเอาเมียนะก็ดี
ตอนบ่ตอนนำเมียนะ
แต่ผมอยู่นำเมียเก่าก็บ่ได้อันนั้น
เจ้าได้จักเมียแล้วนี่
สอง
สองเมีย
เมียนั้นบ่ตาย
ลูกได้ซะ
ลูกไปอยู่นำแม่เฒ่า
จักคนลูกตะกี้น่ะ
ผู้เดียว
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
จักปีแล้ว
13 ปีนะ13 ปีนะเขาเรียนอยู่ในบ้านเลยนะ
เออเมียบัดตายก่อน
เมียไปตายตายเลยไปเอาผู้ใหม่บัดนี้
อืม
ไปเอาผู้นี้เพิ่นไปนี่ เพิ่นบ่อยู่
ลูกได้บ่ได้มาเยี่ยมมายามบ่
มันยังน้อยยามันบ่ตีมันดอกมันยังน้อย
ยังน้อยอยู่ลูกเนาะ
ยังน้อยเนาะ
อืม
ตกสภาพการแบบนี้แฮกเล็กแล้วเขาบ่มาไกลแหละลูกก็เลย ลักลี่อยู่ว่าคุมกัน จักสิ รอดจักสิบ่รอด
เอาแล้วคือสิว่าจังซั่นท่านหมอ
คิดไปไรกับมัน
จักสิรอดจักสิบ่รอดเนาะ เว้า
ว่าสู้ได้นี่
แนวเศร้าแท้
ว่าสู้ได้นี่
สู้ที่สุดแล้วบ่นี่
ว่าสู้ได้อยู่นี่อยู่ในโลก
เออ
อยู่ในโลกเนี่ยว่าสู้เติบเลยนี่5-6 เดือนนี่สู้สู้สู้ในโลกอยู่ในโลกนะ
เออ
สู้หมู่อยู่ในโลกว่าอดสู้ได้
อดสู้หมู่อยู่ในโลกนี่
อดสู้ได้ จักสิไหวจักสิบ่ไหวกันเป็นวันนี้
เออ ไหวจักสิบ่ไหว
อดใจสู้อยู่ในโลก
อันนี้ก็ว่าสู้แล้วเนาะ
ว่าสู้พอแหงได้7 เดือนเนี่ย
อืม
ว่าสู้อยู่ในโลกนี่นะ ยืนยงคงโตอยู่ในโลก
ว่าเก่งเติบแล้วเด้นี่เนาะ
ว่า เก่งเติบได้อดสำนีนะ
เออโต
อดทนอยู่สมมุตินี่นะ
ท่านหมอก็ว่าเก่งเติบแล้วอดซุมนี้ เนาะท่านหมอ สู้ชนพี่น้อง ยังกินหือกินยาอยู่บ่ตกอะไรนะกะ
กินอยู่หกเบิดแล้ว
ยาหยังอะนะ
ยา เส้นนี่แหละยาแก้เจ็บนี่
อืมแก้ปวดแก้เส้นแก้เอ็น
ว่าอดทนอยู่ในโลกในหมู่นี่ ว่าเก่งเติบเลยนี่5 เดือน6 เดือนแล้ว
อืม
อดทนไปมาว่าได้อดทนสู้สู้อยู่ในโลกนะ
แม่นอดทนนั่นแหล้ว
สู้ยืนยันอยู่ในหมู่น้ำคูนี่ว่า
หลายๆคนบ่บอกเจ้า
หลายคนอยู่ นะ
นั่นแหละไผก็มีแต่ให้กำลังใจในนั้นแหละท่านหมอเอ้ย
อดทนเป็นวันนี้แหละ
อดทนสู้ต่อไป สิเฮ็ดจั่งใดก็มีแต่อดทนสู้แหล้ว จั่งสินั่นเนาะท่านหมอ อืม ฟังเรื่องราวและเศร้านำ
เงยหน้าเงยตาใช้หมู่ใช้คู่บ่ได้ใช้บ้านใช้เมืองบ่ได้เฮาเป็นคนบ่คือหมู่
ไต่หมู่ก็บ่ถามมาลีเนาะ
บ่มีไปถามบ่มีไผนี่บ่มีไผมีไปดอกบ่มีคนมาเลย
ขี่รถก็แกกไปบ่ถามกันเห็นนำทางกันเลยแต่ก่อนเด้หมู่ถามอยู่บ่
แต่ก่อนน่ะแต่ผมอยู่ในเมียเก่า
อืม
หมู่บ้านเมืองก็เห็นดีเลย
อืม
ทอดได้แต่ผมอยู่ในเมียเก่า
อืม
พ่อแน่บัดอยู่ในเมียบัด ว่าแน่หมู่มันจะเพิ่งเฮา
อืม
เฮาตกในสภาพป่านนี้รถ เฮาชั่วแล้วสิว่าแล้วก็ดิ เฮาชั่วแล้วรถบ่มีหมู่มาใกล้บาด มีผู้เอิ้นถามบาด
อืม เอิ้นถามกัน เนาะ
ชั่วแล้วเฮาเบิดแล้วบ่มีเมียทิ่มก็ทิ่มย้อนเฮาบ่มี ตอนเฮามีแล้วโอ้ มาหามึงหาเทื่อยันเฮาบ่เอา
เมียน่ะได
เมียน่ะ
อ้าโต ตอนสิเอากันใหม่ๆนะ มาหามื้อนึงหาหกเทื่อ
หาเทื่อ
เออมาหาอยู่เฮือนน่ะบ่
มาหาอยู่เฮือน
ย้านเจ้าบ่เอา
ยันบ่เอา
อื
เฮาบ่ได้บ่ทิ่มเฮา
ม
ไปเป็นจังพ่อเด้อไอ้น้องเอ้ยเป็นแบบนี้
อืม
มาทิ่มกัน มันทิ่มหักใช่ว่าแล้วก็ หักไม่ดิบนะ
หักไม่ดิบมันเจ็บเด้เนาะ
หัก เจ็บ เจ็บปวด
เจ็บปวดตุยโลดได้หักไม่ดิบ
หักไม่ดิบเจ็บปวด
อืม หักโดยที่บ่ได้ตั้งตัว บ่ได้คิดอิหยังมาก่อน ว่าสิอยู่นำกันจนเฒ่าจนแก่
ว่าจะอยู่จนตายนำพอแล้วว่าซั่นซะ
เออ
ตั้งตกตั้งแต่งกันจะเจอ
เออ ได้แต่งอยู่บ่
แต่งไอ้โอ้ย
กระดองเท่าไหร่
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทอ๋อ
จนเบิดคนบ่มีหยัง
จนบ่มีหยังพี่น้องทุ่มเทครับค่าดองสินสอดให้ เมียหมด ป๊าด สุดท้ายหมดเงินแล้วก็ไล่หนี
ไล่หนี
เมียก็นะ อืมก็ เป็นแบบนี้บาด
ผีหลอกพอพบได้คนหลอกบ่พบไปทางไหน
เออ ไปใช้เจ้าคือยืนแข่งแดดหยังแม่แตงอ่อน
คนหลอกคน
มานั่งอยู่ห่มพี่ ไปสิไปอยู่แดดนะ มาปลอบใจท่านหมอเนี่ย ท่านหมอเราให้นี่นะ นี่นะแตงอ่อนเรามาเบิ่งอยู่ได้นี่พี่มานั่งทางนี้
นั่งกลางก็ได้
เออมาปลอบใจท่านหมอเนี่ยนี่นะ เห็นบ่ท่านหมอนางแตงอ่อนเราก็ยังเป็นห่วงเจ้าอยู่เด้ เจ้าต้องสู้เด้
บ่ให้เป็นห่วงนำดอก
เป็นได้บ่ให้เป็นห่วง
บ่ให้เป็นห่วงเป็นใยนำ
เอ้า เราก็มาเบิ่งมาแยงเรื่อยอยู่
มาอยู่หกบ่ให้เป็นห่วงนำ
เจ้าบ่ดีใจบ่เรามา
ดีใจอยู่
นั่นแหละหมู่มาเยี่ยมผู้หนึงก็ดีใจเด้อท่านหมอเอ้ย หมู่ยังเห็นคุณค่าของเฮาแม่นบ่
มาแต่มื้อนี้เอาก็ได้
แต่เก่าเลยซะ
มาแต่เก่าจะบ่เห็นมาเนาะ
แต่เก่าบ่เห็นมาซ้ำ โต เอ้าสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดีลูก
โดย พี่น้องเอ้ย สิว่าจังใดเนาะท่านหมอเนาะ ไผ ตกจึงเห็นไผเป็นจึงพ้อแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้มีแต่สู้ๆและจังใดก็ได้ เราต้องสู้เด้อท่านหมอเอ้ยสู้เพื่อ อนาคตสู้เพื่อคนข้างหน้าแหละ ไผกินนี่ ไผ
นั่นเอ้ย
เอื้อยบ่เอื้อยเจ้าบ่โอ้
เฒ่าแล้ว
เพิ่นก็นั่นแหละเนาะ
โอ้ยคนนั่นนี่ก็ดี เฒ่า
เฒ่าแล้ว
ผัวก็บ่มี
อยู่นำหลาน เอื้อยเพิ่นก็อยู่
ว่าสู้แล้วว่าสู้ได้เหิงเติบแล้วนี่ว่าสู้ในโลก
สู้แล้วในโลกนี้เนาะ
ว่าสู้เลยเด้
ว่าสู้
คิดไปวัดใหม่เลยบัด
ว่าสู้ที่สุดเลยนางแตงอ่อนเลย ได้กำลังใจจากเจ้าก็หลายเติบ ท่านหมอ ได้กำลังใจ จากกันสาวแตงอ่อนนี่ก็หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ยิ้มอยู่นะสาวแตงอ่อนก็ได้ ดีใจบ่ เห็นท่านหมอเพิ่นอาการดีขึ้นนี่
ดีใจ
ดีใจเจ้าก็ได้เนาะ โตโอ้ มาเยี่ยมเรื่อยอยู่แล้วว่าเจ้าก็ได้
มาอยู่
อันนี้คนเป็นห่วงกันก็มาเยี่ยมกันนั่นแหละ อาการท่านหมอก็ดีขึ้นเลยเด้
แม่น
เนาะพี่น้องเอ้ย เรื่องเฮือนชานกันอันนั้นแหละเนาะสมมุติว่า เราว่าถ้าสิเอาเมียก็ย่านเป็นคือเก่าแล้วว่ะ
แม่น
ย่านเป็นวาดเก่าอะนะ
โดย
ถ้าคบกับอันสาวแตงอ่อนนี่สิบ่เป็นวาดเก่าบ่แล้ววะ เจ้าสิเฮ็ดคือเมียเราบ่
บ่แล้ว
สิไล่หนีบ่
บ่ไล่แม่
บ่ได้หนีเนาะ
แม่
ถ้าอยู่นำกันก็อยู่จนเฒ่าจนแก่พุ่นแหละเนาะ
แต่ชูทนยังตายจากกัน
หันเด้พี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าจุนทรยังตายจากกันเราอะบ่ได้ปาเลยทิ่ม เนี่ยแหละท่านหมอเอ้ยถ้าแต่งอนก็เว้าซำนั้นแหละเนาะ จักสิซ้ำใดแหละ ถ้ามักฮักกันแล้วมันเป็นแนวนั้นเด้พี่น้องเอ้ย โต สาวแตงอ่อนเรามีเฮือนเด้มีเฮือนมีที่
แม่น
เรามีที่มีเฮือนก็มีลูกสาวผู้หนึ่งเนาะ
โดย โดย
ท่านหมอว่าย้านแต่เป็นแต่แบบเก่าว่ะ จักสิเป็นแบบไรเด้เนาะสาวแตงอ่อน
โดย
เจ้านี่บ่ป้าบ่ทิ่มแท้ๆหันเด้
แม่น
เห็นบ่ท่านหมอบ่ได้ป้าได้ทิ่มเราเอานะ เรามาเยี่ยมมื้อนี้เราก็เอามาหุ้งได้มาให้นะ เนาะ
เนาะแม่นยังบ่ทันตำกินแกงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้
โดย
มาหุ้งท่านตำซ้ำ
ยัง
มาตำแล้วเอิ้นท่านหมอไปกินน้ำได้นี่ตำอยู่นี่บ่
แม่น
นั่นนี่เอิ้นท่านหมอไปกินน้ำได้นี่เพิ่นก็อยู่นี่น่ะ คอยมาเป็นห่วงอยู่เด้ท่านหมอเอ้ยยังมีคนเป็นห่วงหลายคนอยู่ ซุมื้อซุมื้อเพิ่นก็มาก็ได้ บ่เป็นห่วงสิเฮ็ดได้ใดซะเนาะนางแตงอ่อน
โดย
คน เคยรู้จักเคยเห็นกันเนาะ
แม่นเคยเห็นกัน
คนเคยเห็นเคยรู้จักกัน สิบ่เป็นห่วงสิเป็นจั่งใด เนาะพี่น้องเอ้ย ผู้หญิงบ่ได้เป็นหมดกูคนเนาะ
โดย
ก็มีคนดีคือกันแม่นบ่
โดย
นี่เด้พี่น้องผู้หญิงก็บ่ได้เป็นคือกันหมดกูคนสาวแตงอ่อนว่า ก็มีทั้งคนดีคือกัน
แม่น